ธุรกิจของผมเป็นธุรกิจที่สินค้ามีความบอบบาง sensitive แล้วก็มีทั้งเรื่องเวลา แล้วก็คุณภาพในการจัดส่งที่ต้องการความรวดเร็วมาก คุณพอจะทราบไหมครับว่าธุรกิจของผมเกี่ยวกับอะไร เป็นร้านดอกไม้ Plant House ครับ Plant House ของเรานะครับ ก็หลักๆจะมีธุรกิจอยู่ สอง ประเภท ก็คือเป็นพวก Retail แล้วก็เป็นอีเวนต์ฮะ ในส่วนที่เป็นงานอีเวนต์ครับ ก็จะมีงานที่เป็นพวกเกี่ยวกับ Corporate เป็นงาน Styling เป็นงาน Workshop หรือไม่ก็จะเป็นงานที่เป็นงานแต่งทางเราก็มีดูแลในส่วนนี้ให้เช่นกันครับ ตั้งแต่ Lalamove มาช่วยดูแลในเรื่องการจัดส่งของเราครับ ธุรกิจเราก็เติบโตประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี และค่าใช้จ่ายในหมวดของการจัดส่งเนี่ยลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ใช้มาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่ Lalamove เขาเปิดบริการเลยครับ ก็สนใจอยู่แล้วก็เลยอยากโทรไปติดต่อทางเขาเลยว่าเออในบริการของเขาเป็นยังไงบ้าง พอดีเราก็ต้องการตัวช่วยในเรื่องนี้จริงๆฮะ เหตุผลที่ใช้ Lalamove ครับแบ่งออกเป็น สาม ข้อหลักๆเลยครับ ก็คือ Finance and Accounting Operation แล้วก็ Human Resource ครับครับเรื่องของ Finance and Accounting ทาง Lalamove ช่วยให้เราบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างง่ายขึ้น สามารถ Control Cost ได้อย่างชัดเจน แล้วก็แจกแจงรายละเอียดการใช้งานต่างๆ ได้อย่างโปร่งใส ในส่วนของ Operation ครับ Lalamove ช่วยจัดหาคนขับให้เราอย่างรวดเร็วครับ ลดขั้นตอนการทำงานภายในทำให้ดอกไม้ของเราสดมากขึ้นครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ Human Resource ครับ Lalamove ช่วยดูแลเรื่องการจัดส่งให้เราเลยทำให้เราโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาการจัดช่อ และก็การบริการลูกค้าในรูปแบบต่างๆครับ ถ้าเป็นจัดส่งดอกไม้ทั่วไปครับ เราก็จะใช้ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับ มีความคล่องตัว แล้วก็ประหยัดเวลาจัดส่งได้รวดเร็วที่สุดฮะ แต่ถ้าเป็นงานอีเวนต์ขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นรถ ห้า ประตูครับ สามารถจุของได้มากขึ้น แล้วก็อุณหภูมิคงที่ด้วยเช่นกันครับครับ อันดับแรกเลยครับ ความรวดเร็วครับ Lalamove มีพนักงานที่เข้ามารับงานได้อย่างรวดเร็วครับ อันดับ สอง ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเภทรถที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถ ห้า ประตู หรือรถกระบะ อันดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาตรฐาน หรือการทำงานที่เป็นมืออาชีพของทาง Lalamove ครับ อยากให้ผู้ประกอบการท่านอื่นๆครับลองใช้ Lalamove ดูครับ มันสะดวกขึ้นจริงๆครับ แล้วก็ทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราถนัดได้มากขึ้นครับ
Lalamove.